กาบบัวทอมือ ขึ้นชื่อลือนาม มีความงดงามและความใส่ใจกราบเรียนคณะกรรมการทุกท่านและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 นางสาวจิรวัฒน์สิริวัฒนจินดา จังไหนจังไหนก็ขอกำลังเลี้ยงเชียร์แรงใจ ให้สาวหน่อยหนามนคนโตหน่อยๆในเด้อจ้า
น้องจิรวัฒน์สิริวัฒนจินดาค่ะ ส้มตำกินได้ตลอดชีวิตนะคะทุกท่าน
ครับผม เป็นความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ
เราก็กินตลอดเนาะ อยู่ละ
<laughs> เชิญเลยครับเลือกอาหารประเภทใดครับ
ค่ะน้องลูกมาร์ทขอเลือกหมูยอนะคะ ซึ่งหมูยอเป็น อาหารที่มีความอร่อยและความหอมของใบตอง ซึ่งหมูยอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปอันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไม่ว่าพ่อแม่พี่น้อง หรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่มาเยือนจังหวัดอุบลราชธานี ทุกท่านจะต้องถือติดไม้ติดมือกลับไป เพราะว่าเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หมูยอนะคะมีส้มตำมีหมูยอแล้วโอเค ต่อไปหมายเลข 15นะคะ
ไป
รางวัล สวยสมบูรณ์นะคะในการประกวดธิดาจำแลงผ้ากาบบัวอุบลราชธานีประจำปี
สวยสมบูรณ์นะครับ
2564 ได้แก่หมายเลข
ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข 12 ครับคุณจิรวัฒน์สิริวัฒนจินดาครับ ซึ่งจะ ได้รับมอบสายสะพายนะครับพร้อมมงกุฎนะครับและเงินรางวัลมูลค่า 2,000 บาทครับ ไม่เสียแรงที่กินหมูยอใช่ไหมฮะ <laughs> ครับผม
กินหมูยอ
พลังหมูยอทำให้น้องได้สวยสมบูรณ์นะครับผม
พลังหมูยอ ถ่ายภาพร่วมกับผู้มอบรางวัลนะคะ ขอบพระคุณนะคะมาม้านะคะ คุณคณิษฐาศรีอุรานวัฒน์นะคะ ที่ให้เกียรติมอบรางวัลสวยสมบูรณ์ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านเองก็คอยดูแลบริหารจัดการอยู่เบื้องหลังของการจัดงาน วันนี้ก็ให้เกียรติมามอบรางวัลด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ในช่วงนี้ ธิดาจำแลงผ้ากาบบัวอุบลราชธานี ประจำปี 2564 ครั้งที่ 2 ได้แก่ ยินดีกับหมายเลข 56 ครับ คุณอาริสลาการกล้าครับ หรือว่าน้องกวางครับ นั่นหมายความว่าน้องพราวพิชยาเดชดำรงนะครับ คือผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ในช่วงนี้ขออนุญาตมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนนะครับ